สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องขั้นตอนการขายบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนเริ่มต้นมันยังไงนะครับ เอาเรื่องการขายนะ เพราะว่าวันนี้มีพี่ประเมินนะครับ มาประเมินบ้านหลังที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับ ก็ใกล้จะโอนแล้ว เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่แรกเลยว่า ตั้งแต่ลูกค้ามาจองอะไรยังไงนะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ขายบ้านแบบสร้างเสร็จแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบสั่งสร้างนะนะครับก็ไม่ได้รอลูกค้ามาจองก่อนนะครับ ถึงค่อยสร้าง ผมก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบของเราแล้วก็โปรโมทไปอ่าโปรโมทโพสต์ลงกลุ่มอ่าแล้วก็ยิง ad โฆษณาควบคู่กันไปอ่านะครับ พอมีลูกค้ามาสนใจดูบ้านอ่ามาเดินดูดูดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ผมก็จะทำการเช็คเครดิตให้ลูกค้าก่อนอ่านะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะ ยังไม่รับจองนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจอ่าสนใจจะจองยังไงหรือไม่ผมก็จะเสนอไปก่อนว่าอ่าเดี๋ยวผมเช็คเครดิตให้ก่อนไหมว่ากู้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงอ่าอะไรอย่างงี้ผมจะเสนอไปก่อนอะไรเงี้ย อ่าลูกค้าอ่ะยอมให้เราเช็คเครดิตให้นะครับ ก็ขอสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับ แล้วก็รู้ภาระของลูกค้านะครับ แล้วก็รู้อายุลูกค้านะครับ แล้วก็ไปเช็คขอรูปมานะ ขอให้เขาถ่ายรูปมาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปปริ้นแล้วผมก็จะไปเช็คธนาคารนะครับ ธนาคารแรกที่ผมไปเช็คคือธนาคารธอสนะครับอ่าสำหรับ สำหรับพนักงานประจำนะ หรือไม่ราชการอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็ไปเช็คธนาคารเขาจะคิดตัวเลขให้เลยว่าลูกค้าคนนี้กู้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงอ่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่าถ้าบ้านยังไม่เสร็จนะครับเหลือสักสอง สาม สี่เดือนบ้านเสร็จเนี่ยผมจะเช็คเครดิตบูโรด้วยนะครับก็ให้ลูกค้าเช็คในแอปนะครับแอปกรุงไทยกับแอปออมสินนะครับพอเช็คมาแล้วนะครับเราก็เอาเครดิตบูโรไปให้ธนาคารดูอีกรอบหนึ่งว่าลูกค้าคนนี้เครดิตบูโรเป็นอย่างนี้กู้ได้ใช่ไหมนู่นนี่นั่นอ่าอะไรเงี้ยถ้า โอเคเบื้องต้นกู้ได้กู้ผ่านเครดิตแบบนี้อ่านะครับกู้ได้เราก็จะมาแจ้งลูกค้านะครับว่าอ่าลูกค้ากู้ได้นะครับยอดเต็มจำนวนอ่ากู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วลูกค้าก็ตัดสินใจว่าจะจองหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำแบบนี้ส่วนใหญ่จะจองแต่ก็มีนะเคสไม่จองก็มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำให้ลูกค้าฟรีไปไม่ไม่ซีเรียสนะครับ <laughs> อ่ะลูกค้าจองปุ๊บแล้วเราก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้ยื่นกู้นะถ้าบ้านยังไม่เสร็จนะ สร้างบ้านไปเรื่อยๆจนฝาบ้านจะเสร็จนะครับ อ่าบ้านเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็เริ่มยื่นกู้แหละแต่ขั้นตอนนี้มันจะมีรายละเอียดนิดนึงก็คือว่าเราต้องแจ้งลูกค้าล่วงหน้าสักประมาณสิบสี่วันนะครับเพราะว่าลูกค้าจะต้องขอใบรับรองเงินเดือนอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยอีกสิบสี่วันบ้านเราจะเสร็จเราก็แจ้งลูกค้าเลยว่าลูกค้าครับขอใบรับรองเงินเดือนได้เลยครับมาเดี๋ยวเตรียมเอกสารได้เลยถ้าใบรับรองเงินเดือนได้แล้วเดี๋ยวพร้อมยื่นกู้เลยอะไรเงี้ยนะครับ พอ อีกสิบสี่วันเราคำนวณไว้แล้วว่าบ้านจะเสร็จประมาณสิบสี่วันก็แจ้งลูกค้าพอบ้านเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บแล้วก็ลูกค้าเอกสารพร้อมปุ๊บก็ยื่นกู้เลยนะครับอ่ายื่นกู้เลย อ่ะลืมลืมการจองไปเลย <laughs> ก็เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะรับจอง ห้าพัน บาทอ่านะครับอ่าลูกค้าตัดสินใจจองอ่าลูกค้าตัดสินใจจองก็จอง ห้าพัน บาทเขียนใบจองให้นะครับ อ่าแล้วก็รอบ้านเสร็จก็ยื่นกู้นะครับอ่า พอยื่นกู้ปุ๊บนะครับ ยื่นกู้ปุ๊บ อ่า เตรียมเอกสารเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็นัดลูกค้าไปยื่นกู้กับลูกค้าเลยนะครับ ก็ พอยื่นกู้ปุ๊บ ก็รอประเมินนะอย่างวันเนี้ยประเมินมานะครับ รอประเมินประมาณ สาม สี่ ห้า วันนะครับ ประเมินจะมา ถ้าลูกค้าไม่ติดอะไรนะ ถ้าประเมินมาแล้วเนี่ย แปลว่าลูกค้าคนนี้ผ่าน โอกาสผ่านเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ ธนาคารธอสเนี่ย ถ้าประเมินมาเนี่ย แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ลูกค้าจะโอกาสผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านอ่ะ ประเมินจะไม่ออก เขาจะแจ้งก่อนว่าลูกค้าติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะ อ่ะ ก็เลยไม่ผ่าน อ่ะ ประเมินจะไม่ออก เพราะประเมินออกเนี่ยต้องเสียเงินครับ เสียค่าประเมินประมาณ สองพันแปดร้อย ถ้าเป็นธนาคารธอสนะนะครับ อ่ะ พอประเมินมาปุ๊บ ประเมินเขาก็จะมาตรวจดูบ้านนู่นนี่นั่น ถ่ายรูปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวัดตุ๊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 ด ให้เราเตรียมเอกสารสำเนาโฉนดนู่นนี่นั่น อ่ะ อะไรเงี้ย เราก็เตรียมไว้ให้เขานะครับ พอเขามาปุ๊บ เขาประเมินเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ แล้วก็รออีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ สาม สี่ ห้า วันเนี่ยนะครับ ก็จะอนุมัติ อ่า นะครับ อนุมัติเขาก็จะโทรหาลูกค้านะ โทรหาลูกค้าว่าอนุมัติแล้วนะครับ อ่า ได้ยอดนู้นนี่นั่น อ่า ได้ยอดเท่าไหร่ว่าไปนะครับ พออนุมัติปุ๊บเนี่ย ก็ต้องนัดโอนแหละ อ่า จะได้เงินแหละ <laughs> ก็ธนาคารก็จะถามลูกค้าว่าสะดวกโอนวันไหนนู่นนี่นั่น อ่า นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ดูดูวัน อ่า ก็แจ้ง ถ้า ถ้าลูกค้าต้องการตรวจบ้านก่อนนู่นนี่นั่น ก็ ก็ต้องตรวจก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าบ้านเราก็ต้องพร้อมอยู่แล้วนะ พร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย เก็บงานให้จบอะไรเงี้ย แล้วก็นัดวันโอน อ่า พอนัดวันโอนกันปุ๊บ ก็ไปโอนกันที่ที่ดินแหละ อ่า วันโอนเนี่ยคือวันได้เงินแหละ <laughs> ก็ประมาณ สี่ห้า วันจากวันที่ประเมินเข้าก็อนุมัติแหละนะครับ แล้วก็นัดวันโอนว่าลูกค้าจะว่างวันไหนหยุดงานได้วันไหนสะดวกวันไหนก็นัดกันนะครับ อ่า แล้วก็ไปโอนด้วยกันที่กรมที่ดิน แล้วก็ได้เงิน <laughs> นะครับ ได้เงินก็เทคนิคนิดนึงนะครับ ก่อนจะโอนวันหนึ่งก็ไป เช็คที่ที่ดินก่อนว่าติดอะไรไหมนะครับ นำสำเนาโฉนดทะเบียนบ้านเนี่ยใบอนุญาตก่อสร้างไปเช็คก่อนว่าพรุ่งนี้ผมจะโอนนะครับ ติดอะไรตรงไหนไหมอ่าอะไรเงี้ย เขาจะได้เช็คเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ไม่ผิดพลาดในวันโอนอะไรเงี้ยนะครับ พอโอนเสร็จปุ๊บปั๊บของผมธนาคารธอสเนี่ยเขาจะให้เป็นเช็คเช็คเป็นชื่อลูกค้าด้วยนะครับ ก็เวลาโอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกับลูกค้าไปธนาคารธอสแล้วก็ไปขึ้นเงินสดนะ <laughs> ไปขึ้นเงินสดเพราะว่าเช็คเป็นลูกค้าต้องเอาลูกค้าไปด้วยนะครับ ไปขึ้นเงินสดๆแล้วก็เอามาให้เรา <laughs> นะครับ ขึ้นเงินปุ๊บมาให้เรา แต่ถ้าเป็นธนาคารออมสินเช็คจะเป็นชื่อเราอ่าเช็คเป็นชื่อเราแล้วเราก็ไปขึ้นเองได้เลย ไม่ต้องพาลูกค้าไปด้วย แต่ละธนาคารไม่เหมือนกันบาง แล้วก็ถ้าที่ดินไม่ใช่ชื่อเราเขาจะออกเป็นสองเช็คอ่าเช็คที่ดินเช็คหนึ่งแล้วก็เช็คเราเช็คหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับโอเคเลยอย่าเล็กน้อยตั้งแต่แรกเริ่มต้นยันวันโอน ยันประเมินมาก็ จริงๆอ่ะถ้าบ้านเสร็จแล้วอ่ะก็ไม่ได้นานอะไรนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ติดอะไรก็แป๊บเดียวประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เงินแหละถ้าบ้านเสร็จแล้วนะแต่บางท่านลูกค้าจองแต่บ้านยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลานานกว่ากว่าจะได้ยื่นกู้กว่าได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะ ผมก็มีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ สอนปูพื้นฐานมือใหม่ให้เบื้องต้นนะครับ ชี้แนวทางว่ามือใหม่เบื้องต้นควรทำยังไง ไม่มีทุนควรทำยังไงนะครับ มีที่ดินไม่มีที่ดิน มีทุนไม่มีทุนควรทำยังไงนะครับ ก็ปูพื้นฐานให้เบื้องต้นนะ ใครสนใจเรียนเนี่ยเป็นการไลฟ์สดในกลุ่มปิดเลยนะ สอบถามได้โดยตรงเลยนะครับ เรียนสอนสดหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันอาทิตย์ ใครสนใจเรียนทักไลน์เลยครับ